ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้สิพาเบิ่งผลงานของฝนตกติดต่อกันยามมื้อแลง 3 มื้อนะครับ 3 วัน ก็ปรากฏว่า ต้นหญ้าก็งาม ต้นเขียบก็มีดอก ต่างก็ทอดยอดออกดอก นี่เพกาผักลิ้นฟ้า อันนี้ลำไย ปลูกเป็นพี่เลี้ยงของผักหวาน ผักหวานก็นี่ครับ น้อยๆ อยู่นี่ อันนี้คือกัน ผักหวานก็ยังอยู่ เพราะว่าผู้เพิ่นเอาหญ้าเพิ่นตัดไปนำให้งัวกินนำ มันก็เลยของก็สิป่งครับ ถืกฝนก็ป่งขึ้นมา หญ้าก็ฮก ผักก็มีสารพัดผัก บักมี่ก็เป็นหน่วย นี่ครับ บักมี่ก็ได้ เอาเมล็ดมาปลูก กินแล้วว่ามันแซ่บแล้วเมล็ดมาปลูก เน็บๆ ถิ่มๆ ไว้ ก็หดเล่นๆ ไป ก็เป็นหน่วยดีนะครับ คือผักหวานต้นที่เอายังซักไว้แล้ว เขาเจ้าบ่ ผู้ตัดหญ้าบ่ตัดไปนำ ก็ปรากฏว่าต้นใหญ่เติบอยู่นะครับ อีกต้นหนึ่งที่บ่ถูกตัดก็คือต้นนี้นะครับ มันเด่นดี หวานก็ได้ ข้างเทิงก็เลี้ยงมดแดง ไว้เลี้ยงดอก มันอยู่แล้วก็เลยไปคนมาสอยมาจอยเอาก็เลยยังนะครับ เพิ่นเมษานี่คือว่าสิเอามาลองเบิ่งอยู่ มันสิมีหน่วยมีไข่บ่เต็มอยู่นะครับ ว่าเป็นหน่วยดอกมันสิมีไข่บ่นะครับ ข้างล่างก็เป็นพริกนะครับ พริกก็ได้ นี่เบิ่งกันดีในป่าหญ้าเป็นผักนะครับ ผักคาด ผู้เฒ่ามักสิเอาไปอ่อม ผู้ลางคนก็มักกินสด ถืกฝนก็งามขึ้นนะครับ ผักคาด อยู่ในป่าหญ้า อันนี้คือหญ้า จักหน่อยสมมุติมาจัดการมันนะครับ นี่ผักคาดหมดส่วนที่บ่งาม สำหรับดอกมันนี่เขาว่าแก้ปวดเขียวปวดฟันได้นะครับ ดอกผักคาด ผักอีเลิศ อีเลิศนางเลิศ อยู่ในป่านี่แหละครับ ซ้ำของป่าน่ะ ผู้ใดค้นหา หาเป็นก็ได้กิน บ่อึดบ่อยากนะครับ อ้าว ส่วนบัดนี้ก็เลยก่อนฝนจะตกหลายเป็นเดือนพุ้นละ ลืมบอกนี่ผัก นี่ก็ผักอีตู่ไทยนะครับ เขาเอิ้น ภาษาไทยเอิ้นผักหยังบุ ยี่หร่าติ นาวปลูกเองพันธุ์นะครับ ตอนเอง อันนี้คือแตง โอ้ แตงมันแตงถั่ว ถั่วนะครับ ถั่วถืกฝนก็งามขึ้นมา ก็เลยเฮ็ดค้างให้เพิ่น ถั่ว หญ้าก็เยอะอยู่ เบิ่งถั่วนะครับ ถั่ว คิดว่าสิได้กินอยู่มั้ง คุมละหน่วยอยู่เด้ อย่างขี้ลาย นอกจากบักถั่วนะครับ ต่อจากบักถั่วก็เหน็บแตงโมถิ่มๆ ไว้คือกัน ก็เกิดบ้างบ่เกิดบ้าง นี่ครับ หมู่เพิ่นเกิด หมู่เพิ่นเกิดนะครับ นี่โดยรวม อันนี้จักว่ามาจั่งใดบ่ นกบินไกลแล้วขี้ลงเฮ็ดได้บ่ เอิ้นว่ามะระขี้นก ก็สักให้เพิ่นไว้นะครับ แตงโมก็ได้ กำลังออกยอด <coughs> ออกเครือ ภาพโดยรวม จักหน่อยนี่ ที่ว่าจะขุดร่อง ขุดร่องกลางระหว่างแถวนะครับ ร่องกลางระหว่างแถว แล้วก็ร่องเลิกเติบ เอาขี้ดินขึ้นมาใส่เหง้าถั่ว แล้วก็เอาเศษฟางนำท่งนำท่ามาอัดร่องที่เฮาขุดขึ้น แล้วก็ปล่อยน้ำใส่ให้มันเน่านะครับ ให้เฟียงเน่า เมื่อเฟียงเน่าดินก็ชุ่มชื้น ฮากถั่วก็สิมากินปุ๋ยกินพืช เอามากินเป็นอาหารจากฟางเน่าล่ะ ก็คงสิงามขึ้น คือโครงการต่อไปนะครับ แต่ว่าจักว่าสิได้บ่ได้ เวลาสิมีบ่มีนะครับ ส่วนมากก็เวลาใช้ไปแนวอื่น เช่น นอนเว็น <laughs> นะครับ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาปานใด นี่ครับ หญ้าก็เยอะ ยังไม่มีเวลาเอาออกเลย ยิ่งเข้าไปแฮ่งฮกคักนะครับ เปิดเบิ่งดีก็มีแต่แนวกิน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ